สวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการรวมลับจับอสังหา ในโอกาสแห่งนี้ด้วยครับ วันนี้กลับมาเป็นตอนที่ 20 กันแล้วนะครับผมใช่หรือเปล่ายังไม่รู้ <laughs> วันนี้เนี่ยที่สูงๆอยู่นี้คือโครงการหนึ่งซึ่งเป็นโครงการที่มีชื่อเสียงระดับมหาชน และเป็นโครงการที่ยอดซื้อสูงที่สุดในทุกๆปีเลย เป็นโครงการไหน คิดว่าคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับผมอย่าเพิ่งอุบตอนนี้เรามาดูบรรยากาศในคอนโดนี้ก่อนนะครับผม และนี่ก็คือล็อบบี้ด้านล่างของตึก A ของ ideo จุฬาสามย่านนั่นเองครับ จะสังเกตได้เลยว่าการตกแต่งของล็อบบี้เนี่ยก็จะเป็น เหมือนกับในลักษณะของ co-working space ครับผม จะสังเกตได้เลยว่าผู้คนนี่ก็จะแบบวนเวียนเข้าไปมาครับ ข้างหลังจะเป็นนิติครับผม ดูแสงไฟ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมดของโครงการก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทรงแบบนี้ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับผม ถ้าเป็นข้อมูลแบบนี้อย่างโดยเฉพาะตัวโครงการเนี่ยจะห่างจาก MRT สามย่าน 400 เมตร แล้วก็ห่างจาก ตัวในส่วนของจามจุรี 500 เมตร แล้วก็สามย่านมิตรทาวน์ 500 เมตรนั่นเอง ซึ่งไม่ไกลไม่ไกล ถ้าเป็น 1 กิโลก็จะเป็นในส่วนของสยามสแควร์วัน แล้วก็ MBK มาบุญครองนั่นเองครับ 1 กิโลครับ และถ้าเป็น 1.2 เนี่ยก็จะเป็นสยามพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองครับผม นี่คือข้อมูลรายละเอียดส่วนกลางก็ขอประทานอภัยเป็นภาษาจีนเนาะ ถ้ามีลูกค้าคนจีนก็ติดต่อผมได้เลยนะ ลูกค้าคนไทยต่างชาติก็ได้หมดเลยครับผม นี่คือล็อบบี้แล้วก็มีข้อมูลที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวจะมาเข้าดูภายในตัวโครงการกันเลยดีกว่า และนี่ก็คือคอนโด ของ ideo ยูนิตที่สามย่านนะครับผม นี่คือ 28.5 ตารางเมตรครับผมนี่ ถ้าเดินตามไปที่ลูกค้าที่เข้าไปชมในคลิปก็ ประมาณนี้เลยครับ รูปทรงติดเราไม่เป็นไรครับผม แต่ว่าณขนาดนี้ครับผมนี่ที่ดูดควันซิงค์มีให้หมดเลย และยิ่งเป็นบริษัทมหาชนนะอนันดาผมบอกไว้เลยนะอนันดาเนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตลาดใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นที่ยอมรับของคนซื้อคอนโดและคนเช่าคอนโดที่เยอะที่สุดในหลากหลายเว็บเลย ไม่ว่าจะเป็นในเว็บของ DD Property Living Insider โอ้ยทุกเว็บเลยนะครับผม นี่ 28.5 ตารางเมตรนี่มีระเบียงให้ด้วย ถ้าซื้อ ห้องให้มาแบบนี้เลยครับผม ในราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 4.99 ล้านบาท ราคาปล่อยเช่าอยู่ที่ 20,000 ครับผม ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุนซะมากกว่า นักลงทุนที่ซื้อปล่อยเช่าสำหรับนิสิตจุฬาหรือผู้ปกครองเด็กนักเรียนที่จะมาเรียนสาธิตจุฬาและตลอดจนยาวไปถึงมหาลัยจุฬานี่ ก็ซื้อได้เหมือนกันครับผม มีให้ตามนี้เลย เดี๋ยวไปดู1ห้องนอนครับ นี่คือ 1 ห้องนอน 34 ตารางเมตรครับผม นี่จะสังเกตได้เลยว่าชุดครัวเตาซิงค์มีให้หมดเลย และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยวิวทิศใต้แบบเนี้ยเป็นวิวที่คนน่ะที่ฮิตมากที่สุดในเวลานี้เลย ห้องนี้นะ ราคาเริ่มต้นอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ เมื่อกี้อ่ะไอ้28 ตารางเมตรอ่ะมันแค่ 4.99 นะ แต่ถ้าให้ดูทรงในตลาดทั่วไปเลยนะ ราคาเริ่มต้นเนี่ย ถ้าไปอิงจากในทุกเว็บของอสังหาเนี่ย จะราคาอยู่ที่ตื้อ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 โอ้ยติดเราอีกแล้ว ฝักบัว ตรงนี้สุขภัณฑ์มีให้หมดเลย ตัวนี้นะ ราคาจะเฉียดเฉียดประมาณ 6-7 ล้านโดยประมาณครับผม ถ้าปล่อยเช่าเนี่ย โดยห้องนี้นะ จะอยู่ที่ 21,000 22,000 แล้วแก่การตกแต่ง และยิ่งเป็นห้องนี้นะ สังเกตได้เลยนะ มันจะ ปล่อยเช่าอยู่ ประมาณนี้ และทรงนะ ต่อตารางเมตรอ่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยคุยตอนท้ายคลิปกัน แต่ว่าอยากให้ดูแบบว่าในลักษณะที่แบบ ก็จะประมาณนี้ครับทุกคน เดี๋ยวจะไปวน และนี่คือ one bedroom plus 45 ตารางเมตรครับผม ถ้า เกิดปล่อยเช่าเนี่ย ราคาการปล่อยเช่านะ ถ้าไปอิง search จาก ทุกตลาดทุกเว็บในเว็บอสังหานะ จะปล่อยเช่าอยู่ที่ 25,000 นี่มีห้องอเนกประสงค์ด้วย ถ้าซื้อ 29,000 ใช่ครับ นี่ดูวิวซะก่อน
อ๋อนี่คือสองห้องนอน
โอ้ย ใช่ใช่ไม่มาเป็น one bed plus ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่สอง
ไม่ใช่ 2 ห้องนอนครับผม
อ๋อแต่ว่ามันทำเผื่อไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับ โอ้โห มีคนแทรกพูดครับ ขอบคุณครับสำหรับข้อมูลครับ ราคาปล่อยเช่าจะอยู่ที่ 29,000 ครับผม ถ้าเป็น one bed plus แห่งนี้ แล้วก็ ไปแป๊บหนึ่งครับนี่ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังว่าในห้องแบบนี้ นี่พอเดินเข้ามานะ นี่ชวบ เป็นแบบนั้นเลยนะครับทุกคน ราคาเช่าอยู่ที่ 29,000 และยิ่งไปกว่านั้นนะ ใน one bed plus แบบนี้นะ 45 ตารางเมตรนี่จะโอ้ยมีให้หมดเลยครับทุกคน อัตราในราคาขายนะถ้าจะอิงจาก ตลาดของอสังหาในทุกเว็บนะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 7-9 ล้านโดยประมาณ นั่นคือทรง One Bed Plus ของ ideo จุฬาสามย่านนั่นเองครับผมที่อิงมาจากตลาดโดยทุกไปในทุกเว็บที่เจอนะครับผมเอาล่ะเรามาดูห้องสิ้นสุดกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ใครได้ไปนะ ทางอนันดาให้แบบนี้เลยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับทุกคนและนี่คือตึกบีชั้น 33 ครับส่วนกลางเป็นสระว่ายน้ำครับผมนี่ ลากยาวมาถึงตรงนี้เลยครับทุกคน ซึ่ง สามารถเห็นวิวทางทิศเหนือทิศใต้ได้ตลอดเลย นี่คือห้องฟิตเนสครับผมจะสังเกตได้เลยว่ามีอุปกรณ์ และสามารถชมวิวของจุฬาได้เลยนะครับเป็นวิวทิศเหนือนั่นเองครับตกเฉียงเหนือนั่นเองไม่ใช่ดิ ทิศตะวันตกโอ้ยและเป็นห้องฟิตเนสที่เรียกได้ว่าโอ้ยครบวงจรเลยทีเดียวครับอาจจะติดคนไม่เป็นไรติดแค่เท้าก็พอครับผมนี่จะสังเกตได้เลยนี่ตรงนี้เลยนี่เลย ห้องแบบนี้นะในฟิตเนสก็จะมีลู่จักรยาน และรวมไปถึง วิวที่สามารถชมได้ถึง360องศานะครับผมนี่มียกดัมเบลด้วย และตรงนี้ครับหลบนิดนะครับช่วยหลบนิดนึงถ่ายคลิปอยู่ครับผม นี่ก็จะทรงประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับห้องฟิตเนสอยู่ที่34นี่ยิ่งกว่านั้นมีโต๊ะบอลและแถมมีโต๊ะสนุกด้วยขออนุญาตครับคุณ นี่คือโต๊ะสนุกนะครับทุกคนครับเชิญเล่นต่อได้เลยครับ ก็จะทรงประมาณนี้ครับผมนี่สำหรับห้องฟิตเนสแบบนี้ เรียกได้ว่าอุปกรณ์ครบครันกันเลยทีเดียวเห็นวิวด้วยขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงในส่วนของ ideo จุฬาสามย่านกันต่อเลยดีกว่าเนาะเมื่อกี้เนี่ยตอนที่แบบว่าไปดูห้องมาใช่ไหมแล้วราคาของห้องอ่ะมันขึ้นอยู่กับไซส์ของห้องขึ้นอยู่กับชั้นของห้องอีกด้วยและยิ่งไปกว่านั้นน่ะส่วนกลางอ่ะที่ผมเสนอไปเนี่ยอย่างฟิตเนสอ่ะมันจะอยู่ที่ชั้น 35 และข้างๆจะเป็น co-working space นั่นเองซึ่งเป็นห้องประชุมที่ จัดสัมมนาจัดนิทรรศการจัดอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นสถานที่ในการทำงาน ที่สามารถให้ความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแล้วก็มีสวนอยู่ด้านหลังแล้วก็อยู่ระหว่างชั้นของโครงการอีกด้วยและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยชั้น 3-4 มีสระว่ายน้ำซึ่งเป็นสระว่ายน้ำที่เรียกได้ว่าโอ้โหถ้าเป็นแบบจินตนาการภาพตัวเองอ่ะมันให้ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่โรงแรมหรูเลยนะครับผมนะ เอาล่ะ เราจะมาพูดกันต่อใน ideo จุฬาสามย่านกันต่อเลยดีกว่านะ พูดถึง ideo จุฬาสามย่านแห่งนี้เนี่ย นอกเหนือจาก Facility อ่ะที่แบบ ครบครันและอำนวยความสะดวกแล้ว สังเกตไหมล็อบบี้อ่ะด้านข้างๆมันจะมีสะพานเชื่อมอยู่ มันจะเชื่อมระหว่างตึก A กับตึก B นี่คือจุดที่1นะ จุดที่2ก็คือเรื่องของการเดินทางที่ ทำให้อำนวยความสะดวกในการเดินทางมากขึ้น และทะลุไปออกต่อซอกซอยได้อย่างง่ายดายเนี่ย คือ ideo จุฬาสามย่านแห่งนี้นะ ถ้าไปห่างจาก BTS ช่องนนทรีไปเดินทาง 15 นาทีก็ถึงแล้ว แล้วก็อีก 15 นาทีฝั่งนั้นก็จะเป็นสีลมเอสสวนลุม แล้วก็ BTS สีลมนั่นเอง รวมไปถึงเซนต์โยเซฟคอนแวนต์อีกด้วย และยิ่งไปกว่านั้นน่ะยังจะมีในส่วนของตึกสำนักงานอะไรมากมายก่ายกอง รวมไปถึงสีลมคอมเพล็กซ์ด้วยก็สามารถแบบไปได้เลย สะดวกมากๆ และยิ่งไปกว่านั้นนะ ห้องแต่ละห้องอ่ะเอาง่ายๆสตูดิโอ 28 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้นอยู่ที่เกือบ 6 ล้าน ถ้าไป หารกันนะ อยากรู้ราคาต่อตารางเมตรอะเอาไปหารกับตารางเมตรเลย และจะรู้เห็นราคาจริงในตารางเมตรอะต่อตารางเมตรในปัจจุบันเลย และยิ่งไปกว่านั้นนะหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนอนเนี่ยนะ เริ่มต้นอยู่ที่ 35 ตารางเมตร ราคาอยู่ที่ประมาณ 7 ล้าน 7 ล้านกว่าๆนั่นแหละ เอาไปหารกันแล้วจะเห็นราคาต่อตารางเมตรได้เลย และที่สำคัญที่สุดนะ one bed plus ประมาณแบบว่า 4-5 ตารางเมตรนะ8 ล้าน1หารได้เลย จะได้เห็นราคาต่อตารางเมตรจริงๆ ณ ปัจจุบัน แล้วก็ขอพูดเพิ่มเติมนะ ในส่วนของค่าส่วนกลางอะค่าส่วนกลางเนี่ย มันจะอยู่ตกราคาอยู่ที่ ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลถูกหรือเปล่าอยู่ที่ 30 บาทถึง 40 บาทต่อตารางเมตรนะ ถ้าจะไม่ผิด รวมไปถึง การเดินทางนะ โดยเฉพาะ ด้านข้างๆ ของโครงการ ideo จุฬาสามย่านแห่งนี้อ่ะ มันจะมีคอนโด low rise อยู่ 2 ที่ เป็นคอนโดหรูด้วย ซึ่งถ้ามีโอกาสจะพาไปดูคอนโดที่ข้างๆ ideo จุฬาสามย่านในโอกาสแห่งนี้ อีกทั้งในส่วนของการเดินทางนะ ถ้าไปห่างจากเซ็นทรัลเวิลด์กับพารากอนเนี่ย 1.6 กิโลเมตร นั่นคือการเดินทางที่สะดวกเลย รวมไปถึงสนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติหอศิลป์ก็ 1.6 กิโลเมตร เช่นเดียวกัน เดินทางก็แบบ ประมาณ 15 นาทีถึงแล้วอ่ะใช่ไหมทุกคน แล้วยิ่งไปกว่านั้นนะ ราคาของการปล่อยเช่าอ่ะ ถ้าเกิดว่า 28 ตารางเมตรนะ เกือบ 6 ล้านเนี่ย ราคาอัตราการเช่านะ จะอยู่ที่ 20,000 ถ้าเป็น 1 ห้องนอนนะ 35 ตารางเมตร ราคาเช่าอยู่ที่ 25,000 แต่ถ้าเกิดว่า one bed plus 8.1 ล้าน 45 ตารางเมตร ราคาจะอยู่ที่2ล้าน9นั่นเอง2ล้าน9นะ แล้วราคาแต่ละห้องอ่ะ มันไม่มี 2 ห้องนอน มันมี 1 ห้องนอนสตูดิโอ one bed plus แค่นั้นจริง ๆ แค่นั้นเลย แล้ว สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ สนใจในตัว ideo จุฬาสามย่านน่ะถ้า insert มาจากทุกเว็บที่ผมเคยเจอส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปกครองที่มีเด็กนักเรียนที่จะเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์กับสาธิตจุฬาตัวเนี้ยเหมาะจะซื้อให้ลูกอ่ะตัวเนี้ยเหมาะมาก ซื้อให้ลูกให้หลานได้เลยหรือไม่ถ้าเป็นนักลงทุนที่ซื้อปล่อยเช่าเขารู้ตลาดแล้วว่าการตลาดการเช่าอ่ะจะตกอยู่ที่นิสิตนักศึกษาจุฬากับ วิทยาลัยกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนรวมไปถึงนักเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์กับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนน่ะตัวนี้น่าจะเหมาะเลยนะ กลุ่มเป้าหมายที่สำหรับการเช่าอ่ะน่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษา ของจุฬาล้วนๆเลยจุฬา รองลงมาคือบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬาและอันดับต่อมาก็คือ นักเรียนจากเซนต์โยเซฟคอนแวนต์สาธิตจุฬาและโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนั่นเองส่วนพนักงานประจำก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะในการที่จะหาเช่าของคอนโดจุฬาสามย่านในโอกาสแห่งนี้ด้วยและจุฬา สามย่านนะของ ideo จุฬาสามย่านนะ ขึ้นตรงโดยบริษัทอนันดาซึ่งคืออนันดาเนี่ยมันเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงระดับมหาชนและเป็นบริษัทที่มียอดขายบ้านและคอนโดที่สูงที่สุดในเว็บ Living Insider ใน DD Property แล้วก็ในเว็บทุกเว็บอสังหาอื่นๆที่เรา insert มานั่นแหละคือเป็นสิ่งที่เราได้นำแบรนด์ดีๆมานำเสนอนะ แบรนด์ที่แบบมียอดขายสูงสุดแล้วแต่กลับ เปิดโอกาสให้นายหน้าได้มาแบบว่ามาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยน สนทนาในคอนโดที่เป็นเครืออนันดามาแบ่งปันผ่านคลิปนี้ก็ขอบคุณอนันดามากๆเลยที่ให้โอกาสเราได้มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของคอนโดและบ้านที่เกี่ยวข้องกับในเครืออนันดาเนี่ยมาเสนอกับพวกเราให้ตัดสินใจในการซื้อหรือว่าตัดสินใจในการลงทุนหรือว่าถ้ามีคำถามที่ให้การช่วยเหลือหรือว่า อยากปรึกษาอะไรมาพูดคุยได้ตลอดเวลาแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปได้ตลอดเวลานะครับผมถ้าใครสนใจก็ มีคอมเมนต์มีเครดิต อยู่ใต้คลิปแล้วล่ะนะมีเครดิตอยู่ใต้คลิปแล้วก็สามารถติดต่อได้เช่นเดียวกันวันนี้ก็เวลาหมดเวลาสมแก่เวลาพอดีก่อนจะไปจบมีคำถามไหมถ้ามีพิมพ์มาได้เลยแต่ถ้าไม่มีก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนจากใจจริงเป็นอย่างมากเลยที่อุตส่าห์เข้ามารับชมตั้งแต่ ช่วงแรกๆยันนาทีสุดท้ายเลยครับขอบคุณจริงๆขอบคุณที่ไม่ทิ้งกันขอบคุณมากขอบคุณมากไว้เจอกันในสาระดีๆที่มีประโยชน์ในโอกาสต่อไปสักดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมลากันแล้วเอาไว้เจอกันในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและกราบสวัสดีครับ